กำลัง reload กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย
กำลัง reload กำลังกินลูกตะกัว
การมีหมวกเลเวล 4 เป็นเรื่องที่ดี
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้วฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
รอบที่สอง
ฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อมฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉัน
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก
กำลัง reload
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ สังหารศัตรูแล้ว กำลัง reload มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล 3 เราจะอีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อมเจวันทั้งทีมถูกน็อกแล้วกำลังยิงต่อสู้ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ก็สวัสดีครับผม POC กันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Apex Legends Mobile แล้วนะครับผม อันนี้ผมก็มาเล่นโหมดธรรมดานะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าช่วงที่ผมกำลัง
มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ
re-rank นะครับผมก็เลยมาเล่นธรรมดาบ้างนะครับผม แล้วผมบอกเลยนะครับว่าตาเนี้ยมันมากนะผมมีแต่คนนะ เหมือนทางซ้ายจะมีตี้หนึ่งนะครับทุกคน ผมรีบหาปืนก่อน แล้วผมลงมาคนเดียวด้วยไง เหมือนจะลงทั้งตี้หนึ่งเลยนะครับทุกคน อยู่ฝั่งนู้นนะ น่าจะใช่ครับใช่ใช่มันมีรอยอยู่นะทุกคน ผมรีบหาปืนดีๆกัน เพราะว่าศัตรูน่าจะเห็นผมแล้วว่าผมมาคนเดียวนะ แล้วผมเป็นห่างพีเดด้วยไงไม่โดนสกรรมแน่เลยผมว่า เดี๋ยวผมรีบหาปืนดีๆก่อน ได้ G7 เอามาใช้ชั่วคราวได้ก่อนทุกคน ก็ได้อยู่นะ แพทนี้ไอคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่กระโดดยิงโดนเนินมานะครับทุกคน
เพราะเขายิงใส่ฉัน
ไอพวกปืนเทียนนะได้อ้าวเพื่อนน็อก แต่เพื่อนอยู่โคตรไกลเลยครับ
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เรียบร้อยตาย
safe zone
อยู่ไกลมากทุกคนตอนนี้คือแบบ กด3อ้าวออกไปแล้ว กด3แต่เล่นกันคนละที่กันเลย ผมรีบหาปืนดีๆก่อน ผมมันไม่มีปืนดีๆเลยอ่ะทุกคน เหมือนจะมีศัตรูข้างหน้าผมนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันมีรอยฟาร์มแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปแอบข้างบนกัน เพราะว่าเขามี3ตัวนะ ผมมีคนเดียวอะผมต้องแบบยิงทีละตัวให้ได้นะ ไม่งั้นผมโดนลุมตายแน่เลย เอ้ยนั่นไง รอเอาชัวร์นะทุกคน ถ้าเปิดแล้วไม่น็อกนี่ผมโดนชาร์จแน่ ขวายตัวหนึ่งอะ อีกตัวอยู่ไหนตอนนี้คือเห็น2ตัวแล้วนะทุกคน
เจอศัตรู
ไอ้เชี่ยไม่น็อก เจ็บมากผมยิงมันเจ็บมาก
กำลัง reload
ฝั่งนี้มาแน่ผมลองเล็งรอได้หนึ่ง โอ้โหเจ็บจัดเลยผมต้องเอาละ ไม่งั้นผมโดนลุมแน่ถ้าไม่เอา เขาปั๊มก่อนอยู่นะผมรีบเอาเลยตอนนี้ต้องรีบเอาแล้ว ข้างหน้าผม เอา โอ้เพื่อนทุกคนเพื่อนมาชาร์จ
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ไอ้ จะตายอยู่แล้วเอาเกาะผมแตก เฮ้ยเพื่อนมันมาชิดแล้วว่ะทุกคนชิบหายแล้ว ต้องรีบปั๊มเกาะด่วนๆเลย
กำลังติดตั้งฉันต้องการเกราะฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ว่าผมตายแน่เลย มันจะมาชิดแล้วนะ
กำลัง reload ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
เออ
ศัตรูถูกน็อกแล้วกำลังยิงต่อสู้
โอเคเนาะโอ้โห เกือบร่วงเนี่ย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ผมรีบปั๊มก่อนเพื่อนมาแน่ไอโรบ้ามาแน่นะ เกือบร่วงทุกคน G7 ช่วยชีวิตไว้ ผมต้องหาเพื่อนมันก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันน็อกแล้วเพื่อนมันอยู่ไหน
กำลัง reload
โอเคเพื่อนมาช่วยแล้วรถบางกะลองมาช่วยผมแล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
ศัตรูถูกกำจัดฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
สวยตายเลย
กำลัง reload
เอ้าบัตรฮาวหายไปไหนอ่ะเอ้า
มีอีกทีมกำลังมา
น่าจะบอทนะทุกคนตอนนี้บอทนะบอท
กำลังยิงต่อสู้
ทุกคนแล้วบัตรฮาวมันหายไปไหนวะ
ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
มันตกเข่าตายเหรอ เพราะความจริงมี3ตัวนะมีบัตรฮาวแล้วก็มีโรบ้า
สังหารศัตรูแล้ว
ก็มีบังกะลอนะผมยิงไป2ตัว น่าจะตกเข่าตายนะ
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
ไม่น่าเลย ผมก็เดินหาคนมาสักพักแล้วผมหาไม่เจอเลยผมต้องบินหา ไม่รู้คนหายไปไหนหมดอ่ะทุกคน แต่ผมเห็น kill feed ขึ้นเยอะนะเป็นแบบชื่อคนอ่ะไม่ให้ชื่อบอทได้
ฟังนะ
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
คนนั้นนะทุกคนโหยิงผมเจ็บจัดเลยผมต้องรีบปั๊มแล้วแล้วผม1-3เพื่อนไม่ได้ตามมาด้วย
กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ ในแผนที่โชว์ว่าเราอยู่กระจายกันเกินไปนิดอยู่ใกล้ๆด็อกไว้ถ้าคุณบาดเจ็บ
จะมาช้าผมแล้วทุกคนผมต้องรีบปั๊มละ
ฉันกำลังชาร์จเกราะพบศัตรูกำลัง
มาละมาละ
reload
ข้างใต้ผม
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เกือบร่วง
กำลังยิงต่อสู้
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
ผมไปพลาดอะไปปีแล้วมันรีแม็กพอดีอะ
การมีหมวกเลเวล 4 เป็นเรื่องที่ดี
แม็กมันรีใหม่อะทุกคน
ลดเวลารอให้ฉันพร้อมรักษาทีมของฉัน
เกือบร่วง อันนี้ผมซับเกาะแล้วผมขึ้นไปเล่นต่อเลยนะ
อาวุธหนักกำลังรออยู่
ซับเกาะทัน
กำลัง reload
เพื่อนมาช่วยละผมแนะนำนะครับทุกคนแนะนำให้พกอักตามาด้วยนะแล้วก็ใช้ปลาก่อนเลยนะเอาชัวร์นะ ผมปลาทิ้งไว้ก่อน
ระวังอาสตาร์ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ผมยิงไม่โดนเลยวะเดี๋ยวผม reset ก่อน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เพื่อนยิงอยู่นะ เดี๋ยวให้เพื่อนยิงไปก่อนฮะ ผมขอ reset แป๊บนึง มันจะลงไปข้างล่างแล้ว
กำลัง reload กำลังรักษาตัวเองนิดหน่อย
กำลัง reload
เสียงเหมือนบินมานะเอ้ยอยู่บนหลังคาทุกคนเสียงบินลงมา เฮ้ยนั่นไง
กำลังยิงลูกตะกัว
โอเคเพื่อนยิงน็อกไปแล้วนะครับ
การมีหมวกเลเวล 4 เป็นเรื่องที่ดี
ไปข้างล่าง
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้วฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
เนี่ยไม่ร่วงเจ็บจัด เฮ้ยฝ่าผมอีกดิ
ย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
โอ้โหเจ็บมาก
กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
สวยน็อกสองแล้ว เดี๋ยวผมช่วยเพื่อนกัน
รอบที่สอง
ฉันมาช่วยแล้ว
เริ่มนับถอย
โอเค
กรอบพร้อมฉันมาช่วยแล้วกรอบพร้อม
หลังก่อนบีบวง safe zone
ผมรีบลงไปไล่เลยนะ
ฉัน
ขอบคุณคอยระวังได้ดีมาก
ขอปั๊มก่อนชิวเลยแป๊บหนึ่ง
กำลัง reload
ผมเล่นต่อเลย ได้ไง
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
มันจะสับกอผมมาผมสับไปแล้ว
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
วิ่งออกไปแล้ว เฮ้ย
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ สังหารศัตรูแล้ว
สวย โอ้เกือบไม่รอดเนี่ย
กำลัง reload
เฮ้ย
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้
นี่มันจะทางไหนวะนะผมหาไม่เจอเฮ้ย
เลเวล 3 เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อมเจวัน
ซ้ายผม โอเคเป็นบอทนะครับทุกคน
ทั้งทีมถูกน็อกแล้วกำลังยิงต่อสู้
โอ้เกือบร่วงเมื่อกี้ ผมพลาดด้วยเมื่อกี้เกือบร่วงเนี่ย
กำลัง reload
ตอนนี้ผมก็ได้ลงอัปเดตตั้งค่า patch ใหม่ซีซั่น3แล้วนะครับ ทุกคนถ้าใครยังไม่ดูก็กดลิงก์ตัว i ตรงขวามือข้างบนได้เลยนะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงปืนจากข้างหน้านะ เหมือนจะมีคนยิงกันนะครับเดี๋ยวผมรีบไปดูก่อน
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
น่าจะเป็นคนนะ เพราะว่าเงียบไปสักพักหนึ่งแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ตีแล้วนะ ผมว่าน่าจะคนนะ นั่นไงยิงกันแล้วนะ
กำลังเรียกแพ็กเกจ Lifeline มา
เดี๋ยวผมรีบไปแจมเลย
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ก่อฟ้านะเดี๋ยวผมรีบไปชาร์จเลย
กำลัง reload เราอยู่ในวง safe zone ไม่หมดแล้ว ฟังนะฉันกำลังถูก
สวยเนาะครับ
มี care package กำลังส่งมา
ยิงใส่ ฉัน
เหมือนจะยิงกัน 2 ตีนะครับ
ต้องการเซลล์เกราะ
เดี๋ยวผมรีบ reset กันผมไม่มีเกาะเล็กเลยว่ะ
ฉันต้องการเซลล์เกราะ
มีแต่เกาะใหญ่เดี๋ยว
กำลัง reload
ข้างหน้าผม
ระวังมี EMP กำลังมา
ระวัง
ทำเกาะก่อน
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
โดนคริปโตนะ มีเสียงซูครับ เดี๋ยวผมรีบเข้าไปข้างในก่อน
เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมากำลัง
ได้ไง
reload ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
เคน็อกแล้ว
ฉันโดนโจมตี
เฮ้ย
ศัตรูอยู่ตรงนี้
มันซีเฟส ออกไปได้ด้วยจะโดนชาร์จไหมเนี่ย โอเคมันไม่ขึ้นมาช้านะครับทุกคนเดี๋ยวเล่นในบ้านก่อนนะ
รอบที่
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
เพราะว่ามันเยอะมากเลยมันมี 2ตี้
ก่อนบีบวง safe zone
นี่ไงอีกตี้หนึ่งมาแล้ว
เราอยู่ในวง safe zone นี่หมดแล้ว
เดี๋ยวผมเล่นใน บ้านก่อน เอาชัวร์นะเอาชัวร์
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ตายละ เฮ้ยนิดเดียว มันเจ็บมาก
กำลัง reload ฉันต้องการเกราะ
ผมไม่มีเกราะว่ะเฮ้ย
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
โอเค สวยน็อกแล้ว
ถูกพบแล้วกำลังใช้
วันนี้ตี้หนึ่งจะมาช้าเหมือนกันนะ
skill Double Time
กำลังสังหารศัตรูแล้ว
ฉันถูกน็อกต้องการความช่วยเหลือ
ผมซับเกราะไปก่อนนะ ปั๊มไม่น่าทันเพราะตี้หนึ่งมาแล้ว
กำลังมีกล่องพยาบาลตรงนี้
เพื่อนน็อกเอาเพื่อนโดนซ้ำไปแล้ว
กำลังยิงต่อสู้ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
เชี่ย โหมันมี2ตัว เดี๋ยวผมตั้งหลักก่อนนะ
กำลัง reload
มันกวนตีนผมว่ะ เดี๋ยว ผมปาระเบิดก่อนเฮ้ย
ฉันโดนโจมตีได้รับความเสียหาย
นัวจัด เฮ้ยโดนไฟผมเฮ้ย
กำลังขว้างอาร์คสตาร์
โดนอาร์คตา
กำลัง reload มีไฟสัญญาณเกิดใหม่ตรงนี้
เฮ้ยผมได้เกาะใหม่แล้ว บน เอ้าไปไหนแล้ววะ ซ้ายผมเหรอ เดี๋ยว
กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
ผมตั้งสติแป๊บนึงนะ มันหลายตัว เฮ้ย
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
สวยอุ้ยเชี่ย ผ่านแล้วโอเคผมมีเกาะแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ทำเกาะก่อน
กำลัง reload
เจ็บแล้ว เอ้าไปไหนอะ ข้างล่างนั่นไง
กำลังยิงต่อสู้
ก็แตกโอ้ยเชี่ยยิงไม่โดนผมมือสั่นแป๊บนึงวะเนี่ย ไม่เท่เลย เฮ้ย
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
สวย เหนื่อยจัดทุกคนผมมือสั่นมากอะตอนเล่นอะคือแบบสั่นจัดๆเลยนะ คือมันเดือดอะเราคือแบบมันสั่นอะ สวยครับ2คนก็แชมป์ได้
การมีหมวกเลเวล 4 เป็นเรื่องที่ดี
สวยงาม
ลดเวลารอให้ฉันพร้อมรักษาทีมของฉัน
เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับตอนนี้ 12 คิว 2,500 damage ทุกคน ก็ตีคนก็มีอยู่2ตี้เองมั้ง 3ตี้นะครับ
มี care package กำลังส่งมา
ที่ผมเจอนะที่เหลือก็มีตี้บอทแค่
ดูเหมือนจะมี care package กำลังมามีของใหญ่อยู่ในนั้น
ตัว2 ตัวนะครับ สักตี้หนึ่งอะบอทนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมนะครับก็สวัสดีครับ
มีเครื่องสร้างไอ